อันนี้จำปาดะนะครับไม่ใช่ขนุนนะครับเป็นจำปาดะ ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองปอกดูไม่รู้จะปอกยังไงนะให้มันร่อน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
ครับ
<laughs> ไม่รู้เราจะผ่ายังไงนะ เขาฉีกไม่ใช่ไหม ไม่ต้องถ่ายใกล้ขนาดนั้นก็ได้ นี่ทำให้มันเป็นสี่ สามแฉกสี่แฉกแล้วก็ลอกออกเหมือนเขาเลย เห็นเขาทำในคลิปทำไมมันสวยจัง ถ่ายไปเถอะเดี๋ยวพ่อตัดต่อ นี่
ติดเท้าเขาด้วย
ทำไง ไม่เป็นไร
นิดหนึ่ง
จะติดพุงแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ มันนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้โห
โอ้โห
หอมมากหอมมากเลยครับหอมมากขอบอก
เหมือนทุเรียน
สำหรับคนที่ไม่ชอบความหวานก็อาจจะไม่ถูกใจนะครับอันนี้จะหวานมากนะครับ ว้าวโอ้โห เขาทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขอโทษ นี่ เดี๋ยวนะครับผมจะพยายามทำให้มันติด ที่ยวงนะ นี่นะครับโอ้โห มันจะร่อนออกอย่างนี้เลยนะ ค่อนข้างจะเละไปนิดนึงนะครับ <laughs> ผมปอกไม่เป็น เดี๋ยวนะ โอเค นี่นะ นี่นะครับ โอ้โหสวยงามสวยงาม <laughs> ไม่คิดว่าจะปอกได้เว้ยไอ้นี่สิมาถ่าย นี่นะครับ ขอไปนะครับกล้องสั่นนิดนึงผมปอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยครับลูกที่สองนะครับลูกที่สองจะสีอ่อนกว่าแต่ผมว่าลูกนี้หวานหวานกว่าเยอะเลย มันหวานหอมนะครับหวานหอมสำหรับคนชอบหวานนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะสุกมากเกินไปคือผมสั่งมาทาง พัสดุนะครับมันก็อาจจะอบร้อนไปนิดนึงนะครับตัวนี้สีสวยแต่ว่าไม่ค่อยหวาน ตัวนี้จะหวานกว่านะครับ จะเป็นเหมือนขนุนอ่อนแต่ว่าหวานหวานหอมนี่นะครับ ปอกมาก็จะเป็นยวงแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เละครับ ก็ปอกออกมาได้นะครับยวงนี้ คือมันจะ ข้อดีของมันคือมันจะติดตกยวงแล้วไม่มียางนะครับคือสำคัญ ผมไม่แน่ใจว่ามันสุกแล้วมัน ตอนแรกมันจะมียางหรือเปล่านะครับอันนี้ครั้งแรก มันไม่มียางนะครับยวงมันก็กินได้หวานๆนิดนึง สรุปแล้วคือ ผมว่าเนื้อมันจะน้อยไปนิดนึง มันจะเป็นจำปาดะที่แบบอยู่ตามเขาตามป่านะครับ เนื้อมันจะบางๆนะครับ เม็ดจะใหญ่มาก นี่นะครับ เม็ดเบ้อเร่อนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะต้มกินเหมือนเม็ดขนุนได้หรือเปล่านะครับ ความหวานก็ถือว่าหวานมากครับ หวานมันจะเหมือน ผมว่ามันจะเหมือนขนุนปุยฝ้ายนะครับ ขนุนปุยฝ้ายใครกินบ้างนะมันจะมีขนุนหนังกับขนุนปุยฝ้ายนะ มันจะคล้ายๆกันนะครับ พอสุกมากๆก็จะเละแบบนี้นะครับ อันนี้คือเละเกินไปนะสำหรับการกินผมว่านะ ก็โอเคครับ ถือว่าสมอยากครับ ครั้งแรกในการกินนะครับ ก็อร่อยอร่อย ซื้อมาประมาณ300นะครับ โอเคครับ